สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็คือช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์เนาะก็หลายท่านก็คงรอคอยคลิปนี้อยู่นานมากเลย <laughs> นะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโหงวเฮ้งเป็นศาสตร์วิชาที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเลขนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลอื่นๆอีกมากมายท่านใดอยากเรียนก็ทักไลน์เข้ามานะคะหรือโทรเข้ามาคุยกันเนาะก่อนอื่นนะคะก็ ต้องแนะนำวิชานี้นะคะวิชาดาวนำโชคเป็นศาสตร์วิชาที่บ่งบอกถึงความโดดเด่นการเอาดวงดาวของวันนั้นที่จรเข้ามากระทบกับดวงดาวของวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วมีเลขอะไรที่น่าสนใจนะคะรายละเอียดมันค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงต้องเข้ามาเรียนนะคะใช้เวลาเรียนไม่นานค่ะแค่3วันก็จบแล้วนะคะท่านใดอยากได้อยากเรียนเข้ามาค่ะนะคะบางท่านบอกว่าโอ้อาจารย์อยู่ไกลอยู่ไกลนะคะบางคนก็บอกต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะเราสามารถเรียนออนไลน์กันได้เนาะนะคะแต่ถ้ามีโอกาสอยากให้มาเรียนตัวตัวดีกว่าแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะแล้วอีกอันนึงค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์เป็นปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะของปี68เนาะ ซึ่งรอบของปีนี้ค่ะอาจารย์ทำพิเศษให้ก็คือจะมีเรื่องของการเน้นตัวเลขและเน้นตัวเลขกับตัวกันให้นะคะวันนี้ก็มาดูผลงานกันเนาะในวันที่16มีนาคมนะคะอาจารย์เน้นอยู่ที่เลข2กับเลข3หวยออก32เป็นตัวเน้นให้นะคะแล้วก็แตวการตก3663นะคะแล้วก็ธกสออก1441นั่นเองนะคะอ่ะ เนาะท่านใดอยากดูเป็นแนวทางก็สามารถนำไปดูแนวทางได้นะคะติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เนาะนะคะ อยากได้อยากติดตามก็ตามกันเข้ามานะคะ เรามาดูผลงานเก่าๆก่อน อาจารย์ขอเกริ่นของราศีก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ลืมเรื่อยเลยเนาะราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะงวดนี้อยู่ในราศีพฤษภค่ะนะคะอาจารย์ให้3663นั่นเองนะก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่ชมคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มของ VIP รอบนี้ก็จัดเต็มกันค่ะนะคะก็ขอบคุณแทนพี่ๆทุกคนนะคะที่ได้มอบ เงินค่าขนมให้กับน้องพุ่งเพชรเนาะนะคะแล้วก็ ยินดีกับกลุ่มของเรา VP ด้วยนะคะงวดนี้จัดเต็มเลยนะคะอ่ะเรามาดูเลขดับบนกันดีกว่าเนาะดับบนงวดนี้หวยออก63เรามาดูกันว่ามี63ไหม ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 แสดงว่า ดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนี่อย่างนี้นะคะก็ดูเป็น guideline เป็นแนวทางถ้าหากว่าเรามั่นใจว่างวดนี้4 5มานะคะแต่อาจารย์บอกว่าดับนะอ่ะเล่นน้อยหน่อยกันแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการไม่ขัดศรัทธา <laughs> นะคะประมาณนั้นเขาบอกว่าจิ้งจกทักอ่ะยังต้องฟังดังนั้นฟังกันนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะอ่ะขออนุญาตวางก่อนเนาะต่อไปค่ะเลขดับล่างงวดของวันที่ 16 มีนาคมงวดนี้ออก32เรามาดูกันนะคะว่า32มีไหม ตูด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 แสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะนะจ๊ะขออนุญาตวางเหมือนเดิม แล้วก็เลข ทักษาพารวยค่ะนะคะไม่เคยพาใครจนนี่ยืนยันนะคะทักษาพารวยนะคะงวดนี้อยู่ที่36ค่ะนะคะ3663ของรัฐบาลแล้วก็41ของออมสินตรงๆเลยค่ะอ่ะ นี่จ้ะอ่ะขออนุญาตวางละ ต่อไปค่ะ พ่วงเพชรนำโชคนะคะ งวดนี้ก็จัดเต็มจัดเหนียวเหมือนกันไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าอาจารย์ให้เลขเด่นคือเลข5กับเลข6เลข2 2 5 6เนาะ ไปออก6อะไร6 3แม่นจะไม่มีนะคะ3ตัวบนล่ะ5 6 3 2ตัวล่าง2ตัวบน6 3 2ตัวล่าง2 3 3 2นั่นเองนะคะเข้าหมดเลย3ตัวเนาะ นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เอาสูตร1ก่อนเนาะนะคะสำหรับสมาชิกที่ได้สูตร1สูตร2ไปนะคะแล้วก็ยังงงยังสงสัยอยู่ว่าดูยังไงคะอาจารย์ยังงงไม่เข้าใจ <laughs> นะคะก็สูตร1ของเราจะเป็นแนวตั้งสูตร1นะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1สูตร2ต่างกันที่ว่าเบิ้ลหามสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นะคะเรามาดูงวดนี้ค่ะสูตร1ก็จะไปอยู่ที่ล็อก6ค่ะ6 3 5อย่างนี้เลยเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2นะคะอาจารย์ให้เด่นที่เลข5ไปดูล็อก5ค่ะ5อะไร5 6 3นะคะแบบนี้จริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะนะคะขออนุญาตวางก่อนเนาะนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะคะสำหรับสมาชิกท่านใดอยากจะได้ VP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็แนะนำว่า ฮัลโหล <laughs> เสียงหายแล้วคลิปสุดท้ายเสียงหายเลยก็บูชาหิน1เส้น บูชาหิน3เส้นนะคะจะได้ VP ของจันต่าย20งวดค่ะได้ส่วนลดอีก 50% ค่ะได้สูตร1และสูตร2เอาไว้ดูเนาะเผื่องวดไหนที่มันความน่าจะเป็นนะคะเช่นหวยสัญจรอะไรอย่างเงี้ยวันหวยวันพระอะไรเงี้ยมีโอกาสเบิ้ลหามนะมีนะคะประมาณนั้นเพียงแค่คุณบูชาหินนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีพี่ไหมเศรษฐีมีข้อดีของมันคือมันมีตัวเลขขึ้นค่ะเราสามารถเอาตัวเลขตัวนี้ไปเสี่ยงโชคได้เนาะหรือจะเป็นพี่ไทเกอร์อายค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีโชคลาภวาสนาการเงินที่ดีเนาะหรือจะเป็นพี่หินถูกหวยค่ะเล่นหวยที่ไรเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นแหละอาจารย์เอาหินถูกหวยไปเลยค่ะนะคะตรงกลางจะมีหินไพไลท์ด้วยหมายถึงการดูดซับโชคลาภนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเหมือนกับเซนส์ลางสังหรณ์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะแล้วก็ หยกน้ำผึ้งค่ะนะคะแล้วก็มีปีเสียคู่หมายถึงเรื่องว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่อุดมสมบูรณ์ความรักคู่สมบูรณ์นะคะแล้วก็หยกน้ำผึ้งหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินหมุนเวียนนั่นเองนะคะบูชาหิน3เส้นค่ะนะคะ จะได้ VIP ของจันต่าย20งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1และสูตร2ถ้า1เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยค่ะ 0815915987 0815915987 นะคะอยากเข้า VIP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้พิจารณาชอบแบบไหนมีหลายแบบเนาะหรืออยากจะเรียนพิมพ์คำว่าขอเรียนวิชาอะไรว่าไปจุ๊ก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  นะคะหรือว่าอยากจะทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญนะคะหรือ อะไรดีอ่ะ อ๋ออยากให้อาจารย์พยากรณ์เบอร์โทรศัพท์ส่งตัวเลขมาพร้อมวันเดือนปีเกิดในไลน์นะคะอย่าไปลงในเฟซเพราะว่า มิจฉาชีพเยอะเดี๋ยวจะเสร็จเขาเนาะส่งเข้ามาในไลน์พิมพ์เข้ามาในไลน์แล้วช่วยวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์อันนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะได้แล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยตรวจเช็คดวงชะตามีค่าใช้จ่ายนะคะพิมพ์เข้ามาค่ะนะจบ <laughs> นะประมาณนั้น อยากรวยอยากเป็นอยากได้ทักเข้ามาค่ะนะจ๊ะ เรามาดูในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์เมื่องวดที่แล้วนะคะใช้ลายทุกงวดทุกงวดนี่นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขอ่ะเรามาดูตัวนี้ละกัน3อะไร3 6 6 3นะคะ3ตัวบน5 6 3 3ตัวบน2ตัวบน6 3 2ตัวล่าง3 2โอ้โหโอ้โหไหวไหมเนี่ย <laughs> นะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะอยากรวยอยากเด่นอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็เข้ามาค่ะนะจ๊ะเพราะว่าอาจารย์เชื่ออยู่อย่างด้วยความที่ว่าพอเราคนเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆทำอะไรไม่ค่อยได้ละนะคะ อะไรนะไม่มีแรงนะคะคนเขาไม่รับแก่แล้วไม่รับภาระอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะเราก็หันมาช่วยเหลือตัวเองด้วยการเล่นหวยค่ะนะคะแต่เล่นหวยแบบรัฐบาลนะ เนาะประมาณนั้นนะคะเรามาดูงวดนี้กันนะคะงวดของวันที่1เมษายนใกล้จะสงกรานต์แล้วนะขับรถขับราต้องระวังให้มากๆนะคะอ่ะ อาจารย์ให้เด่นคือ974 974โอ้โหเลขสวยนานอาจารย์ก็เนาะเลขวินค่ะเลขวิน2350 2350นะคะ9อะไร97 94 92 93 95 90 7อะไร74 72 73 75 70 4อะไร42 43 45 40อย่างนี้ค่ะนะจ๊ะอ่ะแคปหน้าจอไว้เนาะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะอาจารย์ว่าน่าจะทันเนาะขออนุญาตวางเนาะ นะคะก็จบไปแล้วค่ะทุกๆคลิปนะคะก็ขอให้รวยกันทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปที่อาจารย์ออกเนาะขอให้ทุกคนโชคดีแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะคะแล้วก็มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยไม่รวยไม่เลิกสโลแกนของเราค่ะนะคะจะไปเลิกทำไมความรวยนี่นะคะขอให้รวยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆอยู่ใต้คลิปนะคะและกดติดตามหรือ Subscribe ที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะ เพื่อเป็นการเตือนว่าของเรามาแล้วจ้านะคะเพื่อเป็นการที่ไม่พลาดโอกาสกับการติดตามของเรานะวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ นั่นไม่ทำงานอีกละ สงสัยได้เลิกเปลี่ยนอันใหม่ ไม่อยากไปอยากอยู่ด้วย <laughs> ไปละ